สวัสดีครับวันนี้ป๋าราชพาทวัร์จะพามาดูตลาดบางซ่อนครับตลาดบางซ่อนเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ ตรงริมทางรถไฟบางซ่อนนะครับ เป็นตลาดของเก่าของมือสองของ เสื้อผ้าวินเทจนะครับเยอะแยะมากมายนะครับไปเดินไปดูกัน ไป แล้วก็มีเสื้อผ้าญี่ปุ่น ตัวละ10 บาท เสื้อผ้าญี่ปุ่นตัวละ10 บาทซื้อ10แถม1เสื้อผ้าญี่ปุ่น เยอะ นะครับมีเสื้อผ้าญี่ปุ่นนี่ เป็นตลาดสินค้าเบ็ดเตล็ดนะครับของญี่ปุ่น เป็นของญี่ปุ่นโอ้คนลุมนะครับร้านนี้คนลุมเยอะแยะเลยครับ มีของญี่ปุ่นของอะไร เล็กๆน้อยๆเยอะแยะนะครับ สินค้า เล็กๆน้อยๆคนลุมเยอะนะครับ
นะคะอันนี้ไม่ปูพื้นใช่ไหม
เสื้อผ้าหลากหลายนะครับ
ต้องรีบใจเย็น
มีร้านเสื้อผ้ากระเป๋า มือสองกระเป๋า มาจากญี่ปุ่นนะครับ โอ้จะมีรองเท้ามือสองก็มีนะครับรองเท้ามือสองคู่ละ200นะครับ คู่ละ200
เห็นมันปู
แต่ว่าล็อกไม่มุมก็จะไม่แพง
กระเป๋ามีอะไรเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวข้ามไปดูฝั่งโน้นนะครับนั่นจะเป็นพวกร้านสแตนเลสนะครับร้านสแตนเลสริมทางคนก็เยอะนะครับคนอยู่ที่ตลาดบางซ่อนนะครับ เดินไป นะครับมีเสื้อผ้า ส่วนของกินจะอยู่ฝั่งนู้นครับ ของกินจะอยู่ฝั่งคนละฟากทางรถไฟนะครับของกิน ส่วนนี้จะเป็น ฟากทางนี้จะเป็นพวก ของเก่าเสื้อผ้า รองเท้านะครับ ตลาด แฟชั่นทั้งหลาย เราข้ามไปดูฝั่งนู้นกันครับ ว่ามีอะไร คนก็เยอะรถก็เยอะ นี่มีของ นะครับมีของมือสองของจิปาถะนะครับ มีรองเท้าของจิปาถะเล็กๆน้อยๆนี่มี คนดู คุยคนดูเลือกดู เพื่อได้ของดีๆครับนี่เลือกก่อนดูก่อนได้ก็มีเสื้อผ้าด้วยนะครับเสื้อผ้ามือสองตัวละ 50 บาท
เรียนก่อนได้นะฮะสายชาร์จหูฟังติดฟิล์มนะฮะส่วนจอซ่อมเครื่องครับ หูฟังบลูทูธลำโพงบลูทูธนะฮะสายชาร์จด่วนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Samsung Oppo Vivo Huawei ครับ iPhone iPad ฮะ หน้าจอแตกหน้าจอล้านะครับฝาหลังหลุดหน้าจอหลุดครับเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตซ่อมจอซ่อมเครื่องนะครับ
มีขนม มีขนม
ติดฟิล์มนะฮะเรียนเชิญได้นะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของฟิล์มกระจกนิรภัยครับฟิล์มกระจกซับฟาครับ
มีเสื้อผ้า
ฟิล์มไฮโดรเจลฟิล์มไฮโดรเจนนะฮะจอโค้งสามารถติดฟิล์มได้นะครับ B40 B30 ครับ X24 X25 Ultra
มาดูของญี่ปุ่นนะครับเนี่ยของญี่ปุ่นโอ้ยโทษครับ มีพวกถ้วยชามถ้วย ของญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นนะครับเล็กๆน้อยๆ คนก็มารุมเยอะนะครับ ดูครับดูของญี่ปุ่น คนเยอะมาก ครับดู สินค้าญี่ปุ่นของ จิปาถะ เยอะ ไปเรื่อยๆ มีรองเท้ามือสอง รองเท้ามือสองคู่ ละ200ครับ รองเท้าคู่ละ200เท้าคู่200 250รองเท้ามือสองแบรนด์แท้ 100% คู่ละ ใหม่ๆครับใหม่ๆสวยๆ เดินไป ส่วนนี้ก็จะมีมะนาวก็มีมะนาวปลาทู ของกินนะครับปลาทูปลาทูตัวใหญ่ๆ40 บาท มีเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าดูอะไร มีหมดนะครับมีทุกอย่าง มีแว่นตาแว่นตา ก็ อ่านหนังสือ มีขนมด้วยครับอันนี้ขนมเอ้ยรถไฟมาพอดีครับมีขนมด้วย มีขนมมีสลัด ก็มีครับมี ของกินเยอะแยะครับของกินเยอะแยะ มาทางนี้ก็จะมีของกินด้วยครับโอ้ของกินพวก รถไฟมาพอดี เสียงสนั่นหวั่นไหวเลยรถไฟ มีของกินเยอะครับ ของกินเยอะก็จะเป็นพวกน้ำตาลก็มีน้ำตาลขนม โอ้ของกินเยอะแยะครับทางนี้ เดินมาเรื่อยๆครับ นี่ครับ กินข้าวก็แล้วก็กินต่อก็มีขนมไทยเจ้าเก่าเจ้าโบราณ หมูปิ้ง ของกินเยอะแยะมากมายครับ โอ้มีข้าวมีร้านข้าวมีน้ำโค้กโอ้โห ครับมีขนมมีข้าวมีอะไรมีสักคูขนม โอปอภูเก็ตติมซำมีติมซำด้วยนะครับมีติมซำของกินอร่อย แล้วก็เป็ด
บะหมี่เหรอ
ก็มี ที่ตลาดบางซ่อนนะครับตลาดบางซ่อนเขตบางซื่อนะครับ ตลาดบางซ่อนของกินเยอะแยะมากมาย มีหลายอย่าง ครับมีทุกอย่างเลยเยอะแยะ โรตีมีโรตีสายไหมด้วยครับโรตีสายไหม โรตีสายไหม มีไก่ทอดมีแกงป่าพริกแกงเมืองกาญมีแกงป่าด้วยครับ แกงป่าก็มีแกงกบ มีกบมีปลาดุกมีไก่ เยอะแยะครับ แล้วก็มีลอดช่องสิงคโปร์ มีน้ำอ้อยด้วยครับน้ำอ้อยก็มี
เฮ้ยเฮ้ยย่างตายอยู่วะ
เสื้อผ้ากระเป๋าใหม่ขายค่ะ กระโปรง รองเท้าถุงเท้า ครับ ก็มีพวกนี่แหละของใช้เล็กๆน้อยๆของพวก ของใช้ในครัวเรือนก็เยอะนะครับทั้งมีดทั้งช้อน พวกถ้วยชามญี่ปุ่นนะครับถ้วยชามญี่ปุ่น ของญี่ปุ่นเยอะแยะอยากได้แบบไหนเล็กๆน้อยๆเลือกดูได้หมดเลยนะครับ ของญี่ปุ่นนะครับ สินค้าเยอะแยะมากมาย มีเสื้อผ้า สวยๆใส่ก็ตอกกระแตก มีเสื้อผ้ามือสองก็มี ตัวละ50 บาท เสื้อผ้ากางเกง โอ้ฝรั่ง ไส้แดง ถ่านก็มีครับใครเอาถ่านมีคนเอาถ่านก็มีคนเอาถ่าน
ยังไม่รับมานพด้วยว่า
มีชุดลายพรางสายทหาร